ครับสวัสดีคุณทุกท่านด้วยนะครับ วันนี้กับความพบกับผมใน เก้าสิบเก้า คืนในป่านะครับ ซึ่งก็ในวันนี้ มีอัปเดตนะครับ กวางที่บาดเจ็บ ซึ่งเป็นยังไงเดี๋ยวเราไปดูพร้อมกันเลยครับผม คลาสก็คลาสเดิมนะครับ ไม่เคยเปลี่ยนแปลงกดผิด อ่ะ เริ่มมาก็เหมือนเดิมนะครับ หาตัดไม้ก่อนดีกว่า นั่นอะไรอ่ะ โอ้ กวางเหรอ อุ้ยใช่ กวางจริงด้วย ทำไมโดนตัวสั่นดิกๆอยู่งั้น โอ้ เขาหักเลย เขาหักขาเจ็บ เหมือนให้รักษาตรงแถวๆนี้แหละเนี่ย ขึ้นไปแดงๆ น่าจะใช่นะครับ น่าจะให้รักษาเขา แล้วทำไมเราต้องรักษาเขาทั้งๆที่เขา วิ่งไล่เราทุกวี่ทุกวัน เอาไม่เป็นไร เผื่ออาจจะมีอะไรที่ลึกซึ้งกว่านั้นครับ เขาอาจจะมาช่วยเราหรือยังไง เดี๋ยวลองดูครับ เดี๋ยวลองดู อุ้ยถังน้ำมัน ดีเลย นี่ถ่าน ก็พัดลม ปั๊บ เอ่อ ถ่าน กล่องขอเป็นกระเป๋าเลยได้ปะ เอากลางคืนแล้ว เอาแล้วงี้จะมีคนไล่เราไหมถ้าสมมติถ้ากวางนอนอยู่ตรงนั้นอะเออ อย่างงี้ไม่น่าจะมีคนไล่เราปะเราก็สำรวจกลางคืนสบายๆเลย กระต่ายขอเท้าหน่อย เอ๊ะหน้าตาอะไรอะ ถ้ากวางอยู่นี่ เออนั่นคือตาอะไร เอ๊ะ โอ้โหเป็นอีกตัวหนึ่ง เป็นอีกตัวหนึ่งไปเลย คนนี้ก็ไม่รู้ใช้ทำอะไร ก็แต่ไม่มีคนไล่เราจริงครับเพราะกวางบาดเจ็บอยู่ ปั๊บโอเคกระเป๋าเยี่ยมไปเลย จะได้ไม่ต้องรีบหานี่ละ เฮ้ยสบายเลยอย่างงี้ดีอย่างงี้เราก็ฟาร์มไปเรื่อยๆเลย เพราะว่า กวางเขาก็นอนอยู่วิ่งหิวข้าวอ่ะ ไม่มีอะไรกินซะด้วยแถวนี้ ปึ๊บ มาปลาอัลฟา ไม่มีอะไรกินเลยเหรอแถวนี้ เบอร์รี่อะไรเงี้ย ไม่มีเลยเหรอ เอาไม่เป็นไรเราตกปลาตรงนี้ก่อนก็ได้ตกปลาหาข้าวกินก่อนครับหิวข้าว กินปลาเลือดลดปะเลือดลดโอเค กิน ไม่เป็นไรเรากินไปก่อน เลือดลดดีกว่าเลือดลดจากการหิวนะครับอันนั้นมันเหมือนโดนสูบเลือดเลยอ่ะ อุ้ยถังน้ำมันเชื้อเพลิงเต็มเลยตอนนี้ นั่นก็ถังน้ำมันอุ้ยกล่องแดง มาเลยครับเราได้ของดีแล้วขอแบบเลื่อยเลยได้ปะ เอองั้นก็ช็อตกันก็ได้ มาปุ๊บ อะไรอ่ะ โอ้ คุณนายถามจริง หนึ่งร้อยนัดโอ้ โอเค เติมถ่านเติมไฟ อืม เท้ากระต่ายมา ใส่ไปปุ๊บ กระสุน โอเค ขอสร้างแมปสักหน่อยนะครับ ผมไม่ชอบเวลาไม่มีแมปมันมองไม่เห็น อันนี้เด็กคนแรก ยังไม่ช่วยนะครับผ่านไปก่อนเรา ไม่ช่วยเด็ก <laughs> เราข้ามไปก่อนเลย ลมอีกแล้ว อุ้ยข้างใน นะขอลองพลังของคุณนายหน่อยพวกลัทธิโอ้ยโอ้ย อืมกลายเป็นเนื้อไป โอเค ลงไปนอนซะ เจอคุณนายนี่นี่ไง ไอตัวถึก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 เหรอ ลงไปนอนซะ โอเคมีไหมหมดแล้วทำไมมีแต่แบนเดดเนี่ย โอ้โห เอาเปิดกล่อง เอาหันผิดทางด้วยไม่เป็นไร ดูสิได้อะไรเปิดมาปุ๊บลูกโม่ หนังหมาป่าหนังหมาป่าอยู่ไหน เอาหนังป่าเอาผ้ามา เอ้าคาร์นิวัลยังอยู่อีกเหรอผมยังไม่เห็นเลย เออแล้วแบนเดดเราเอาไปช่วย ไอ้กวางได้ไหมอะ เออที่มันเป็นแดงๆสงสัย อาจจะช่วยได้ก็ได้นะ ใส่ไปอืมแล้วก็อัปเกรดอัปเกรดทำหม้อหุงข้าวทีนี้ ตัดไม้ หรือว่าโดน nerf เหรอ วางไปหม้อหุงข้าว โอเคเจ้ากวาง มานี่หน่อย bandage อ๋อนี่ไงฮิวได้ ปั๊บ โอ้โห ดิดบิดขาคืนอย่างนั้นเลยเหรอ แล้วก็ฮิวเขาอ่ะปั๊บ ฮิวอีกไหมอ่ะโอ้ยโอ้ยเอา โอ้ยลุกขึ้นมาแล้ว เป็นไงเจ้ากวาง ทำไมตัวเขียวอ่ะ ยังมีอะไรดูเหมือนไม่ถูกต้องมันต้องการความช่วยเหลือเพิ่ม ช่วยอะไรอ่ะ ยา หรือยาใหญ่ เอา เอาอะไรอ่ะ นั่นดิเอาอะไรอ่ะ <laughs> ยังได้อะไรอ่ะกวาง เออก็กลางคืนก็ไม่มีใครมาไล่เราเลยรู้สึกว่าสงบสุขมากครับพอเป็นอย่างงี้ กินข้าวไหมกวางอ่ะเดี๋ยวทำไปให้ เนี่ย เผื่อหิวข้าว เอ้าแล้วกินจริงด้วยเหรอ เออเอออร่อยเลยทีนี้ เราต้องใช้เยอะขนาดไหนอะ เบอร์รี่ได้ไหมกวางกินกวางกินพืชไงกวางกินพืชเอากินโอ้ โอเคเอากินหมดทุกอย่างเลยอ๋อได้ครับถ้างั้นเอาเบอร์รี่ไปเนื้อเพลง มีอะไรอีกไหมแถวนี้ โอ้หมาป่ามาพอดีเลยมา ไม่ไปไหนล่ะเออ มากลายเป็นอาหารให้กวางน้อยนี่หน่อย ไม่ไม่พอเอ้านี่ไงลุกแล้ว เอ้า ขาเจ็บ โอ้ย เดี๋ยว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  มาจากไหนเนี่ย มานี่เลยมามานี่เลยฮะเล่นเล่น เล่นทีเผลอนะ เอ้ยโอเคกวางตื่นแล้ว ยังไงต่อเจ้ากวาง อ๋อดมกลิ่น ดมกลิ่นแล้วไงอ่ะ เอ้นี่คืออะไรขนสีม่วงเอ้าเอ้า เดี๋ยวเอ้า โอ้สูตร เอ้า อ๋อกลับไปอ๋อมาดูไอตัวสีไอขนม่วงนี่ทำร้ายเหรอ เข้าคัดซีนเป็นยังไง โอ้โหน่าจะใช่ครับน่าจะโดนไอตัวสีม่วงนี่ทำลาย เอาแล้วกวางตาแดง อืม เออเป็นยังไง เงียบไปแล้ว อุ้ยมันยัง เจ็บๆอยู่เลยกวาง อ๋ออ๋อ กวางจะจำความช่วยเหลือของคุณไว้ เขาจะมาช่วยคุณ ในภายหลัง โอเค ในถ้ำอ้าว ในถ้ำมีกล่องทองขอเปิดหน่อยสิ ได้อะไร เปิดมาเป็น โอ้ ดีมากเลยกวาง ได้ขวานแดงมาเลยทีเดียว อ๋อแสดงว่าไอตัวสีม่วงข้างล่างมัน มันหนีลงไปแล้วนี่ไงมีรอยเท้ามันหนีไปข้างล่างแล้วแล้วอ้าว ไปไม่ได้เหรอ ไปไม่ได้โอ้โหน่าเสียดายครับ น่าจะ วิ่งตามไปจัดการมันต่อนะ น่าเสียดายจังเลย ตอนนี้เราไปฟาร์มแถวนี้กันดีกว่า หิวข้าว เอ้ยนั่นอยู่ไหนอะ เป็นพวกเนื้อ อันนี้คืออะไร อ๋อ นี่กินข้าวกันครับ มืดแล้วโอ้โหยังทำกับข้าวไม่เสร็จเลย เรียบร้อยเต็มอิ่ม สคิปไปเลย ตัดไม้รอครับตัดไม้รอโจร เอ้ากวางตาแดง อ๋อคือเขาจะมาช่วยเราเหรอ เอาเอาแป๊บนึงแป๊บนึงกวางเอาโอเคโอเค อ๋อ โอ้ยดีเลยครับอย่างนี้อ่ะ โอ้โห ดีมากกวาง นั่นแหละจัดการมัน เออ เอาไป แล้วก็ไปเลยเหรอ กวางเดี๋ยวก่อนอย่าพึ่ง อ้าวใช้วิชาหายตัวไปซะงั้น โอ้ เฮ้ย ถ้าอย่างนี้เราก็สบายเลยดิ เราก็แค่ รอ เราก็แค่เปิดแบบ ร้อยวันพันวัน แล้วก็ เอ เอฟ เค ได้เลยอะทีเนี้ย ก็แค่กลับมา กินข้าวเฉยๆ แล้วก็เปิดให้กวางสู้ให้ออโต้ไปเลย อุ้ยดีนะครับอย่างนี้ โอเค จากที่ผมไปดูมาเมื่อกี้นะครับ รู้สึกว่าเหมือนอัปเดตนี้เนี่ยจะมีแค่เท่านี้นะครับผม ก็สำหรับใครที่ชอบนะครับ ก็อย่าลืมฝากกดไลค์แล้วก็กด subscribe นะ เพื่อเป็นกำลังใจในการให้ผมคิดไปเลยนะครับ สำหรับวันนี้บ๊ายบายครับผม สวัสดีครับ